ไปได้เหรอ
ไปเลยดิบอกแม่กับเมย์ไว้แล้วรออะไรล่ะเดินทางสิไปแล้วนะเด็กๆบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาอีกสามวันอีกสามวันอีกสามวันสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Topby Toast จ้าตอนนี้เราก็อยู่กับน้องหมาของท็อปเองมีโรงเตี๊ยมโกดังแล้วก็ตะกร้า ที่เราอยู่กับน้องหมาวันนี้เพราะว่าเรามีบททดสอบทุกคนเคยสงสัยไหมว่าน้องหมาเนี่ยรักเราหรือเปล่าเอ้ยเราดูจากอะไรอะเราจะรู้ได้ยังไงอะทุกคนเรามาลองทดสอบกันดูคร่าวๆไหม งั้นวันนี้ที่เราจะมาทดสอบนะทุกคนท็อปขอตั้งบททดสอบนี้ว่าน้องหมารักเราจริงหรือเปล่า ข้อแรกนะทุกคนก็คือการจ้องตาแบบหวานซึ้งทุกคนเคยได้ยินคำนี้ปะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจถ้าจ้องเข้าไปข้างในก็จะเห็นข้างในดวงใจมุกอะไรวะความมุกอะไรวะ การจ้องตาน้องหมาขณะที่น้องหมาเล่นนะทุกคนหรือการมี eye contact กันกอดกันอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งสายตาหวานใส่กันเนี่ยฮอร์โมนออกซิโทซินอ่ะมันจะถูกปลดปล่อยออกมานะทุกคนมันคือฮอร์โมน
เตรียมบอกว่าไม่ใช่ เตรียมใส่หัวบอกไม่ใช่
ใช่ดิมันคือฮอร์โมนเดียวที่ทำให้แม่กับลูกอ่ะมีความผูกพันกัน
แล้วทดสอบยังไง
กล้าจ้องตากับน้องหมาแล้วเดี๋ยวเราดูปฏิกิริยาน้องหมาไงว่าน้องหมาจะทำยังไงกับเรากระดัง มองบนเลยไม่สบตาเขาเลยกระดัง
หันหน้าหนี
หันด้านนี้อีกต่างหาก โกดัง
สบตาสิ
ปิ้ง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  โกดังครับอืมรักกันแล้วน้องอุ้ยรัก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 สบตาหน่อยปิ้งปิ้งปิ้ง ทำไมชอบเมินเขาจังเลยดูสิสบตากันหน่อยดิปิ้ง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  รัก
แต่ว่าทำตัวไม่ถูกนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปลองดูโรงเตี๊ยมไหมโอ้โหโรงเตี๊ยมทำไมตอนนี้เบื่อโลกจังลูก ไหนเราลองสบตากันลองเตี๊ยมหน่อยสิอุ้ยหางกระดิกหางกระดิก เอ้ย
ในสายตาหวานซึ้ง
นี่ไงสายตาหวานซึ้งเหมือนง่วงนอนตลอดเวลาเลย อันที่สองนะทุกคนเราหาวแล้วน้องหมาหาวตาม อันเนี้ยแปลกมากเลยทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราหาวใช่ไหมแล้วน้องหมาหาวตามเนี่ยเหมือนแบบเรามีความแบบสร้างสัมพันธ์กันแบบเชื่อมถึงกันเป็นคนคนเดียวกันเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
เออขนาดนั้นเลยนะ ตะกร้าตะกร้ามองออกมานะ ตะกร้าไม่สนใจป้าเลยตะกร้า ไม่เห็นหาวเลยทุกคน
ยกมือแล้วอยากให้จับแล้วอยากให้เกาแล้ว
ตื้อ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 
ลองอีกทีสบตาก่อนข้อแรกก่อนแล้วค่อยหาว
สบตาก่อน ปิ๊งปิ๊งโอ้
คนนั้นเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไร
เขากำลังสบตากันอยู่อะไรอ่ะแย่งซีนจุดๆเลย คนนี้น่าจะหาวอยู่นะหน้าไปแล้ว
หน้าง่วงแล้ว หาวไหม
ไม่ ไม่ ไม่มีใครหาวเลย ข้อที่สามนะทุกคนก็คือการเอาของเล่นชิ้นโปรดมาให้แต่ข้อนี้เราขอค้านนิดนึงมันอยู่ที่ว่าใครชอบของเล่นป่ะใช่ไหม
เพราะว่าเตรียมอ่ะไม่ชอบของเล่น
ใช่
ตะกร้าก็ไม่ชอบ
คนที่ชอบคนเดียวเลยก็คือโกดัง ดูนะทุกคนนี่ของเล่นของยังโอ้ยยังไม่ทันจบเลยดูสิมารอแล้วอ่ะของเล่นอยากได้ไหม อยากได้ไหมไปเก็บมาให้หน่อยลูก วิ่งวิ่งอะไรอุ้ยเอาของเล่นชิ้นโปรดมาให้เห็นไหมน้องหมารักเราที่สุด
อันนี้ทำแต่เด็กแล้วไหม
ใช่โกดังทำแต่เด็กแล้วใช่ไหม อ้าวเลือกมาเลยของเล่นกับป๊าป๊าเอาอะไร
ชัดเจน
ของเล่น แต่ถ้าเป็นคนนี้เหรอบททดสอบจะไร้ความหมายเลยทุกคนนี่นะดูดูโกดังดิโอ้โห
ปล่อยก่อนก็ได้
ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนอ่ะเตรียม เตรียม สนใจไหม สนใจไหมพี่กระลอกเน่า
อุ้ยอุ้ยไม่เล่นดีกว่า
บททดสอบสุดท้ายนะทุกคนเป็นบททดสอบที่สำคัญมากเลยก็คือความคิดถึง ทุกคนเคย
เตรียมบอกว่า
อะไรนะเดี๋ยว
ทดสอบอะไรก็ได้รีบทดสอบก่อนที่จะไม่ไหวแล้วหลับไปแล้ว
ง่วงนอนแล้วคือทุกคนเคยสังเกตปะเวลาเราออกไปนอกบ้านนะน้องหมาเขาอะจะนั่งเฝ้าเราแบบใจจดใจจ่อรอเรากลับมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกว่าเขารอเราแล้วเขาเชื่อมั่นเรามากเลยว่าเราจะกลับมาหาเขานะทุกคนนั่นแหละมันคือบททดสอบความคิดถึงอย่างวิดีโอ
เขาคิดถึงนั่นแหละเขาเลยรอ
ใช่เขาคิดใช่เขาคิดถึงเขาก็เลยรออย่างวิดีโอตัวนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันไป
เดี๋ยวแม่มา
อุ้ยดูดิ น้องหมาเศร้าเขาชอบปักมากเลยหน้าแบบนี้เลยเศร้ามากเลย อุ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะ อ๋อนี่เขาคิดถึงวันที่แบบว่าแม่เขาออกไปอย่างเงี้ยโหเขาแบบคิดถึงความทรงจำเก่าๆ
ซึ่งหมาเราจะมีไหมจะคิดถึงไหม
นั่นดิจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ไหมหรือไม่ใช่เราออกจากบ้านไปแล้วแบบ เนี่ยดูดิเขาคิดว่าเนี่ยแบบเขามองทุกคนเป็นแม่เขาหมดเลยอ่ะทุกคน แบบว่าคนที่คนส่งของอะไรเงี้ยตุ๊กตาอย่างเงี้ยเขาคิดถึงแม่เขาตลอดเวลาเลยอ่ะ วิเอ็นดูน้องอ่ะแบบน่ารัก
แม่กลับมาแล้ว
วิ่งไปหาแม่ใหญ่เลยดูดิ โอ้ดูดิ วิ่งไปไหนอะ
ความอร่อยที่อดใจไม่ไหว SmartHeartPouch คัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพ ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร ช่วยบำรุงผิวหนังและขน เสริมสร้างกล้ามเนื้อ กระดูกและฟันแข็งแรง ขับถ่ายเป็นก้อน SmartHeartPouch อร่อยถูกใจ สุนัขตัวไหนก็รอ
เฮ้ยสุดพีคอะพีคตอนจบเลยทุกคนแม่แบบ ลูกไปเลยไปแล้วไปแล้ว สรุปเมื่อกี้คือเขารักแม่เขาไหมอะทุกอย่างเขามองเป็นแม่เขาหมดเลยแต่สุดท้ายเขาไปเลือกอาหารนะทุกคนน้องหมาเราจะเป็นแบบนั้นไหมอะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูซิว่าน้องหมาเนี่ยเขาจะเลือกเราหรือว่าจะเลือกอาหารท็อปเนี่ยจะออกไปนอกบ้านประมาณสามวันทำเหมือนในคลิปเป๊ะเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าน้องหมาจะเลือกอะไร ปาว่าเลือกอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
<laughs> เพราะคนไม่รู้เหมือนกัน เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเลยทุกคนเราจะได้หนีไปเที่ยวสามวันแน่ไปเก็บของ
ไปเที่ยวเลยเหรอ
ใช่ไปเที่ยวเลยบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
ไปเลยเหรอ
ไปเลยดิบอกแม่กับเมย์ไว้แล้วรออะไรล่ะอ่ะเก็บกระเป๋าเสร็จเดินทางสิไปแล้วเด็กๆบ๊ายบายเดี๋ยวกลับมาอีกสามวันอีกสามวันอีกสามวัน ท็อปมาถึงที่เที่ยวแล้วทุกคนอากาศดีมากเลยอ่ะดูดินั่งมองน้ำปั๊มมี
ลมเย็นเนาะ
มีความเสียวนิดนึง
มีความกลัวเหมือนกันนะ
ใช่พอเราทำอยู่เฉยๆเดี๋ยวมันไม่ค่อยน่ากลัวนะแต่พอเรามองลงไปแล้วมันแบบมันวิววิวมากเลยอ่ะปาล์ม
แล้วทำไมต้องไปยืนไม่กล้า
มันดูหวาดเสียวอ่ะไม่กล้าต้องอยู่มันอยู่บนนี้
ต้องยืนบนนี้
ใช่พอเราเดิน
ไม่ยืนตรงกลาง
พอเราเดินเราต้องรู้สึกแบบเดินเบาๆเนี่ยกลัวกลัวตกอ่ะ ว่าแต่เด็กๆจะเป็นยังไงบ้างอ่ะจะคิดถึงเขาไหมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราเที่ยวก่อน
ใช่เราขอเที่ยวก่อนแล้วกันเพราะว่าอากาศดีมากเลยลมเย็นมากเลยอ่ะ สบาย เดี๋ยววันนี้เราโทรหาเด็กๆกันดีกว่าทุกคน
ฮัลโหล
ฮัลโหลเมย์อยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่
ขอคุยกับเด็กๆหน่อยสิ
ได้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 
โอเค อาโยโกดังเป็นยังไงบ้างเอ๊ะ เอ๊ะเอียงหัวด้วยอยู่สนใจป๊าป๊าปะเนี่ยป๊าป๊าอยู่นี่ไม่มองอะไรกันนะไม่มองอะไรนะ ไหนลองตามลงเตี้ยมาให้ป๊าป๊าคุยหน่อย ฮัลโหลอุ้ยตบมือทำไมคะเนี่ยตบมือทำไมคะเนี่ยโอ้ยมองไปไหนเนี่ยมองไปไหนเนี่ยน้องเจี๊ยบมองไปไหนดิป๊าป๊าอยู่ดิป๊าป๊าอยู่ดิเป็นเหมือนโกดังเลยไม่สนใจเขาเลย อุ้ยทำหน้าเศร้าด้วยทุกคนดูดิคิดถึงใช่ไหมไหนไปตามพี่ตะก้ามาหน่อยเร็วเขาอยากป๊าป๊าอยากคุยกับพี่ตะก้า อายโย ได้ยังไงคะ ดูตะก้าคิดถึงป๊าป๊าที่สุดเลยด่ะดูดิดู react ดิตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปเกาๆให้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะคะโอเคไหมคะบ๊ายบายค่ะ วันนี้เราเดินทางกลับบ้านแล้วทุกคนเด็กๆเขาจะคิดถึงท็อปไหมอ่ะท็อปยังคิดถึงเด็กๆเลย
คิดถึงอยู่แล้วปกติออกไปแป๊บเดียวกลับมายัง <laughs> เลย
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคทุกคนเดี๋ยวท็อปขอบึ่งกลับบ้านก่อนนะครับ
เออ
มาทุกคนบททดสอบความคิดถึงวันนี้เหมือนในวิดีโอเป๊ะเลยทุกคนดูซิว่าเขาจะเลือกท็อปหรือจะเลือก SmartHeart Pouch ที่ท็อปเตรียมไว้ ท็อปเลือกอันนี้เลยทุกคนรสเนื้อวัวแบบชิ้นในน้ำเกรวี่สำหรับสุนัขโตให้ตะกร้านะทุกคนเพราะว่าตะกร้าอายุเก้าขวบแล้ว ส่วนโกดังกับโรงเตี๊ยมยังไม่โตนะทุกคนท็อปเลือกเป็นสูตรลูกสุนัขนะทุกคนเป็นรสเนื้อไก่แบบชิ้นในน้ำเกรวี่ นี่ดูนี่ทุกคนเนื้อชิ้นโตๆดูซิว่าเขาจะเลือกใครเป็นท็อปท็อปก็เลือกอันนี้นะเนี่ยท็อปเลือกของกินเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว โอ้โหหอมมากเลยทุกคนแค่หน้าประตูก็คงได้กลิ่นแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ต้องหน้าประตูอ่ะ ดูนั่น
<laughs> ตรงนั้นก็ได้กลิ่นอ่ะ ส่วนอันนี้เป็นสูตรลูกสุนัขนะทุกคนคนนั้นยังร้องไม่หยุดเลยอ่ะ
<laughs>
อยากกินมากเลยอ่ะเออกลิ่นมันหอม
มันหอมจริงแหละ
นี่เทลงไปเลย โอ้อันนี้คนใช่อันนี้เป็นชิ้นเล็กใช่
อ๋อชิ้นเล็กสำหรับลูกสุนัข
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มบททดสอบกันดีกว่าก่อนที่ไม่ใช่อะไรนะคนนี้จะทนไม่ไหวนะไป
คุณหนู
ใช่คนหนูจะทนไม่ไหว
โวยวายแล้ว
ไป ว่าแต่เด็กๆจะเป็นยังไงบ้างอ่ะจะคิดถึงเขาไหมอ่ะ กลับมาแล้ว เอา
อะไรเหรอ
อยู่ต้องสามวันอ่ะไม่คิดถึงเขาเลยเหรอ เสียใจ ดูดิทุกคนกินเสร็จแล้วเพิ่งมาสนใจเขาดูตะกร้ายังกินต่อนะเนี่ยหมดแล้วแต่ยังอยากกินต่อ
กามันหมดแล้วนะ ฮะ มันหมดแล้วนะน่ะอยากได้เพิ่มเหรอ
อยากกินอ่ะอยากได้เพิ่มอ่ะ มันแซ่บมากเลยใช่ไหมคะก้าดูดิอร่อยจนไม่ไปจากถ้วยเลยอ่ะอร่อยจนอดใจไม่ไหว
อ่ะเติมแล้วเติมเติม
เติมอุ้ย
เติมแล้วเติมแล้ว
อุ้ยหลอกหนูไม่ได้ดอก สุดท้ายแล้วนะทุกคนเด็กๆก็เลือกอาหารที่อร่อยจริงๆด้วยอย่างเราเลยยังเลือกอาหารที่อร่อยเลยใช่ไหมเปล่า
ก็อะไรอร่อยเราก็ไปก่อนอะ
<laughs> ใช่ตามแฮชแท็กเลยทุกคนความอร่อยที่อดใจไม่ไหวใช่ไหมตะกร้ามันแซ่บ และนอกจาก SmartHeartPouch จะอร่อยแล้วเนี่ยเขายังมี สี่ คุณประโยชน์หลักๆนะทุกคน บำรุงขนและผิว เสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกและฟันแข็งแรงแล้วก็ขับถ่ายเป็นก้อน ก็สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป pet shop นะทุกคนหรือช่องทางออนไลน์ก็สะดวกมากเลย หาซื้อง่ายๆอ๋อทุกคนแล้วใครมีเรื่องราวความคิดถึงที่แบบน่ารักน่ารักนะ ก็สามารถไปแชร์ได้ที่เพจ SmartHeart ลุ้นรับ SmartHeartPouch ฟรีเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ส่วนตะกันนะถึงแม้จะเลือกอาหารก่อนนะตะกันนะแต่ว่าป๊าป๊าก็รักอยู่ดี
แต่ตะกร้าเลือกกินก่อนนะ
ใช่
อันดับหนึ่ง
กินอันดับหนึ่งไงป๊าป๊าอันดับสองโอเคป๊าป๊าโอเค รักนะคะ โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบายค่ะ